เดอะซิมต่อกันเลย นี่ตัวนี้เอ็กเวิร์ด อ่ะเล่นเลย
เต้นมันก่อนดิ
มันเต้นอยู่นะ ไหนให้ดูซิซูมเข้าไปใกล้ๆตัวมัน
เท่านี้แหละ เท่านี้แหละ
โอเค นี่มันเต้น ท่าเต้น ท่าเต้น เต้นจากเครื่องเสียงวิดีโอ เต้น ตอนนี้ซิมก็กำลังเต้นอยู่ ตัวเอ็กเวิร์ดที่ต่อจากคลิปที่แล้ว เอ็กเวิร์ดนี่เลย เอ็กเวิร์ด เดี๋ยว
มาเราไปเล่นหาเอง
โอเค ไม่มีอะไรเลย ในบ้านตัวนี้ไม่มีอะไรเลย เล่นในโทรศัพท์ iPhone เดี๋ยวให้มันไปทำอย่างอื่นบ้าง เดี๋ยวรอให้มันเต้นเสร็จก่อน นี่ไงความเต้นเต็มแล้ว เสร็จแล้วเรียบร้อย
เราดูได้ให้ iPhone นี่
ของแท้
เล่นใน iPhone
แท้แน่นอน โอเค ไปเลย เพราะว่าในเครื่องอื่นโหลดแล้วแต่เล่นไม่ได้ เล่นได้แต่ใน iPhone เล่นได้เท่านั้น
เฮ้ยไม่แน่มันก็เล่นได้อีกนะเว้ยมันต้องมีพี่จิว
ก็ใช่ไง แต่พี่โหลดมาแล้วมันเล่นไม่ได้ ใน Android โหลดมาแล้วเล่นไม่ได้ แต่ไม่รู้ว่าเครื่องคนอื่นจะเล่นได้หรือเปล่า
แอปดอย
Android ห่วย อันนี้ก็เป็นชุมชนที่เราสร้างขึ้นมานี่ อันนี้ก็เก็บตังค์ มันไม่ใช่เหมือนซิมในคอมอะ ซิมในคอมมันจะเล่นมันกว่า เลื่อนช้าๆหน่อย อันนี้เป็นที่เที่ยว เดี๋ยวเราจะให้ตัวนี้มาอย่าเพิ่ง
มาเต้น
นี่ไง มาแล้ว อันนี้เป็นสนามเที่ยวนะ เดี๋ยวให้นาง ให้เอ็กเวิร์ดเดินไปที่อื่น อันนี้เป็นตัวผู้ชายนะ
ไปตกปลากัน จะบอกนะว่าตกปลาไม่ได้
ตกแล้ว อันนี้เป็นเล่นเรือ
ก็จัดไป
กดเลย เล่นไอ้นี่ไง อะไรอะ เรือเหมือนเฮลิคอปเตอร์ เป็นเรือบังคับอะ เนี่ยเดี๋ยวนะ เรือบังคับ ดูมันจะเล่น
อ้าว งั้นกู
เอาช้าๆหน่อย เห็นไม่ชัดเลย นี่ไง หาเล่นตรงอื่น นี่ไง เรือ ตัวนี้เล่น
เราได้เล่นไง
กำลังเล่นเรือเล่นอย่างมันเห็นเรือหน่อยดูตรงเรือ ไปไหนแล้วเดี๋ยวมันก็ออกมานี่ พอแค่นี้แหละ อยู่ตรงนี้พอแค่นี้แหละ เอ็กเวิร์ดเล่นเรือ เอ็กเวิร์ดก็กำลังเล่นเรืออยู่เดี๋ยวดูตัวเอ็กเวิร์ดหน่อย นี่นะตัวเอ็กเวิร์ดทำไมแต่งตัวให้มันแปลกจัง
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวแป๊บเดียว แป๊บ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 นานมาก ดูเดี๋ยวดูให้ดูหน้าเอ็กซ์มันซูมได้แค่นี้
โอ้ น่าตลกมาก
ใช่ น่ากลัว
ทำไมแต่งให้มันเป็นตัวตลกนี้อ่ะหน้าเอ็กเวิร์ดหาย เดี๋ยวปิดเองเอ้ยไม่ใช่กดไปที่อื่นก่อน
รู้สึกว่าผมจะพอแค่แหละ
พอแล้วปิดเลย
เดี๋ยว
ค่อยๆเลื่อนค่อยๆเลื่อน
โอเค เดี๋ยวว่าสถานีเต้นอ๋อไม่ได้อยู่นี่เนาะ
ไป กลับบ้าน
ไม่ได้กลับ ไหนวะ
อย่าไปทำไม
ตรงนี้ก่อนแป๊บนึง
กลับมาที่เดิมตัวเอ็กเวิร์ดก็อยู่ที่นี่
แล้วไหนวะตรงเต้นมันอยู่ไหนวะเกียวนี่ไง
นี่นะคะสองคนนี้กำลังเต้นอยู่นะเดี๋ยวเอามือออกหน่อยให้เขาดูคนเต้นหน่อย
นี่
นี่กำลังเต้นกันอยู่ว่า เดี๋ยวนะแป๊บนึง โอเค กำลังเต้นกันอยู่
แล้วตัวเราอ่ะโอ้ รีบเดินมาดิ ช้าๆว่ะ ไอแอคเวิร์ดทำไมมัน
มันเดินช้าไงมันพลังน้อย ตัวอื่นก็มาไม่ได้นั้นเราสร้างซิมทั้งหมด6ตัวตัวอื่นมาไม่ได้เพราะว่าไม่ได้เล่น
มันได้ดูกันแล้วเลย
ยืนดูยืนดู นี่พลังงานของเอ็กเวิร์ด
โปรดใส่ชื่อผู้เล่น
โอเคไปเลยนะไปจบด้วยการเต้นนั่นแหละ
โอเค
นี่สองคนนี้กำลังเต้นกันอยู่โอเค
แล้ววันนี้เราขอแค่นี้บ๊ายบาย
ฝาก แล้วก็ฝากติดตามรับชมเพื่อรับชมคลิปใหม่และคลิปเก่าของเราได้เลยที่เพจของเราไปแล้ว